ทอยทอยนอนคุกต่อศาลอุทธรณ์เห็นพ้องศาลชั้นต้นไม่ให้ประกันตัวยังคงไม่ได้รับการประกันตัวต้องนอนคุกต่อเนื่องสำหรับนายธนภัทรชนะกุลพิสารหรือทอยทอยอายุ 21 ปีนักแสดงซีรีส์ YRU The Series ที่เมื่อกลางดึกของวันที่ 6 สิงหาคม 64 ที่ผ่านมาได้ก่อเหตุใช้อาวุธมีดแทงแฟนสาวกว่า 20 แผลเสียชีวิตภายในบ้านพักโดยล่าสุดวันนี้ 8 สิงหาคม 64 ช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาศาลอาญามีนบุรีได้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนายธนภัทรชนะกุลพิสารหรือทอยทอยนักแสดงชื่อดังในคดีแทงแฟนสาวนางสาวชัชรันหรือพิมพ์สุวรรณกิจอายุ 25 ปีจนเสียชีวิตที่บ้านพักย่านคลองสามวาซึ่งศาลชั้นต้นอ่านคำสั่งศาลอุทธรณ์โดยพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีตามคำร้องขอฝากขังแล้วข้อหามีอัตราโทษสูงพฤติการแห่งคดีเป็นเรื่องอุกอาจร้ายแรงจึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาในระหว่างสอบสวนชั้นฝากขังคำสั่งศาลชั้นต้นที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวชอบแล้วให้ยกคำร้องเรียกว่าการขอยื่นประกันตัวของหนุ่มทอยทอยรอบ2ไม่สำเร็จต้องนอนคุกต่อไป